ปัญหาข้อต่อไปถามว่า ทำอย่างไรถึงจะปล่อยวางได้สำเร็จและจิตใจเลิกวุ่นวายสับสนและทำอย่างไรจึงจะมีสติอยู่ได้เสมอ
มัน มันก็บอกอยู่แล้ว ทำอย่างไรจึงจะปล่อยวาง มันก็ต้องปล่อยวางมันก็ต้องปฏิบัติเพื่อปล่อยวาง จะปล่อยวางเองได้ยังไง เรื่องสติก็เหมือนกันต้องไปฝึกสติก็จึงจะมีสติ เพียงพอรวดเร็ว จะให้อธิบายว่าปล่อยวางอย่างไรทำอย่างไร นี่ไม่ได้ละ คือไม่สามารถจะอธิบาย ให้ ให้ให้ชัดเจนให้บริบูรณ์ได้มันมากมันยาวมันละ มันพูดกันมากอะ มันก็พูดแบบกำปั้นทุบดิน ก็คืออย่ายึดถือ มีสติปัญญาพอ ไม่ให้เกิดความยึดถือใหม่ เมื่อมีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจใหม่นี่ก็ไม่ยึดถือ แล้วถ้ามันยึดถืออะไรอยู่ก่อน ก็พยายามศึกษา ให้เห็นโทษ ของการยึดถือ จนเบื่อระอา ในการที่จะยึดถือ มันก็ค่อยๆละลายไปเอง เช่นยึดถือขันธ์ห้าเวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวตนนี่ก็พิจารณาเห็นว่า มันโง่มันไปยึดถือครับ ธรรมดายึดถือไม่ได้ยึดถือกันแล้วเป็นทุกข์เป็นโทษ ต้องรู้จักขันธ์ห้าจริงๆ ต้องรู้จักไอ้ความยึดถือที่ยึดถืออยู่จริงๆแล้วก็รู้จักไอ้ความทุกข์ความเดือดร้อนที่มันมีอยู่จริงๆเพราะว่ายึดถือ เห็นอยู่อย่างนี้มันค่อยๆละลายไปละลายไป ไอ้ความยึดถือเนี่ยค่อยๆละลายไปละลายไป จนหมด มันก็ระวังที่จะไม่ยึดถืออะไรใหม่ ต้องเข้าใจเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทที่ว่าเมื่อตอนเย็น ตั้งแต่ ตากระทบกับรูปเกิดจักษุวิญญาณเกิดผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาและเกิดยึดถือนั่นน่ะคำนั้นน่ะอุปาทานนั่นน่ะคือยึดถือ ท่านเราต้องรู้จักไอ้กระแสสายของปฏิจจสมุปบาทนี่ ไปตามลำดับ จนถึงความยึดถือ คืออุปาทานฮะ ต้องเห็นชัดรู้สึกจริงๆ ไม่ใช่ว่า จำคำมาพูดหรือคาดคะเนความหมาย มันต้องเป็นสิ่งที่เราได้เป็นอย่างนั้นจริงรู้สึกอยู่แก่ใจจริงๆมีความอยากให้ยึดถือเป็นตัวตนของตน ทีนี้ก็ อย่าให้มันเป็นอย่างนั้น นี่คือมีสติ ปัญญา ในขณะแห่งผัสสะโดยเฉพาะ เมื่อมันมีการกระทบระหว่างตากับรูปกับจักษุวิญญาณแล้ว เรียกว่าผัสสะ ในขณะแห่งผัสสะต้องมีสติ พอที่ว่ามันมีการกระทบเป็นผัสสะ มีปัญญารู้ว่ามันเป็นสักว่าการกระทบ ตามธรรมชาติ อย่าให้ อวิชชา ความโง่เข้ามา ผสมในการกระทบ กลายเป็นการกระทบของจิตโง่ มันจะเกิดเวทนาโง่เกิดความอยากหรือตัณหา โง่แล้วก็เกิดอุปาทานยึดถืออย่างโง่ แต่ความรู้ที่เราเรียนมามีมีอยู่มาทันท่วงทีเมื่อ เมื่อมีการกระทบทางตาก็ตามทางหูก็ตาม ทั้งหกทาง ถ้ามีปัญญามาในขณะที่กระทบ กระแส ของปฏิจจสมุปบาทนี่มันเดินไปด้วยอำนาจของปัญญาของวิชา ไม่เกิดตัณหาไม่เกิดอุปาทาน นี่มันก็มายึดถือ มายึดถือของใหม่ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ส่วนของเก่านั้นเขาก็แนะให้ให้พิจารณา ไอ้ขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตามธรรมชาติยึดถือเป็นตัวตนไม่ได้ ยึดถือเป็นตัวตนแล้วมันกัดเอาเจ็บปวด มันค่อยๆคลายความยึดถือ จนหมด ความยึดถือ เนี่ยจะขจัดความยึดถือได้มันก็มีอยู่ สองรูปแบบอย่างนี้ แต่โดยรายละเอียดแล้วมันเป็นหนังสือเล่มใหญ่ๆนะ ต้องไปหาศึกษาเอง เอามีปัญหาอะไรอีก